การกินมาหลายเลยครับ
เบียดกันไปเบียดกันไป
80เบิ่งนะเบิ่งนะ 90 พัน
นคร
ธรรมดา ตามลงมา ตึง ท่านครับ ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ
นครลิ้นฟ้า 45 90
จงโชคดี
ปัจจัยเยอะ
3 2 1 ไป
ไปลูกไป
โอ้ย ลำโต
มาเลย
ที่นี่เลย
ตาม นะ เพราะตัวเลขมันสูงกัน
นครลิ้นฟ้า 45
125 อยู่ยังบางกลุ่มอยู่
จังหวะแรกดีแล้วครับ รอลุ้นเวลาจริง
กำลังจะ 35 กำลังจะ 40
นครลิ้นฟ้า
ยังบ่ได้เวลา โยก ยังตัวเลข 50 วางหางเรียบร้อย
วางหางเป็นที่เรียบร้อย รอลุ้นเวลาจริงครับ นครลิ้นฟ้า
ระบบการเปิด ระบบการเผา ถือว่าตอนนี้ดีมากๆ หางดี
ทีมงานนครลิ้นฟ้าครับ
สุดยอด
นักสู้จากบ้านลิ้นฟ้าครับ
ก็เป็นคนที่ได้สูงมากๆ เลย
รอลุ้นเวลาจริงครับ
นักล่าเงินเดิมพัน
นักล่าจากยางชุมน้อย
เงินแสนประมาณ 3 ปี
ผู้ใดก็ได้ครับ
110
เสียว เสียว เสียว
เบา
นคร
ลง
ลิ้นฟ้า
เบา เบา บวกเจเบา
ในบาทก็ทีเดียว เบาดีลงดี โอ้ไปเด้นอ เป็นคนมายงแต่สวงใจกับเรานี่ พ่อแม่
เพิ่นขอร้องครับนครลิ้นฟ้าครับ
เห็นลีลาวดีน้องกำมาหลายโพด แล้วว่าจังก็พอบ่อยากปากอยากเบา ลีลาวดีนั่นกำมาหลาย น้อง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
แน่แน่แน่ อย่านะ40ผ่านไป
เป็นบั้งไฟลงแบบ ขวางบ่หมุนนะ
ครับผม ลงแบบนี้นะครับ ครับ ตอนนี้กำลัง 50 นะครับ พี่น้องให้ความสนใจนำเด้อ ให้ความสนใจนำนะครับ ฟังเสียงพ่อแหลมไปเรื่อยๆ
นี่ล่ะ ฟังที่ว่าเลข 90 มันอยู่หม่องไหน
60 ผ่านไป เบิ่งกัน เบิ่งกัน
เบิ่งนะครับ รอลุ้นครับ นครลิ้นฟ้า
400 พอดี เอา กันมาหลายเลยครับ
เบิ่งกันไป เบิ่งกันไป
เบิ่งนะ เบิ่งนะ 405 วิ 405 วิ 90 ผ่าน
5 วิ 405 วิ
ตึง ท่านครับ 5 วิก็กินตับแล้ว
5 วิทำงานอีกแล้วครับ
5 วิทำงาน 395
นี่แหละที่ผมว่าให้ครับ
นครลิ้นฟ้าทำเวลาได้ 395 วินาที ณ สนามเหล่าน้อย